ตัวเองเลือกมาเลยนะ
เออเรียกขายหน่อย ถ้าไม่เรียกไม่ได้ขายนะ
นั่นแหละนั่งเงียบๆนั่นแหละไม่ต้องขาย นะใช่พี่ไม่เรียกลูกค้าเลย ไอ้นั่งโง่ๆนั่นแหละ ร้อยเก้าสิบบาทจ้า เอาน้ำต้มเลยดีจ้ามีเปรี้ยวขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้มจ้า เนี่ย คนแก่แซวเราไหม โอ้ยเอ็นแก้ว <laughs> สะใจจริง ถุง แบ่งเป็นสองถุงเหรอ ได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันเด้งดึงดังเลยอ่ะเอ็นแก้วเพิ่งมาวันนี้นะจ๊ะมาลองกันหน่อยจ้ะ กีบถาดด้านหน้าเลยนะจ๊ะพับเปื้อนเอาเอาเช็ดชูจ้ะ ไปเรียกมาคีบได้เลยนะจ๊ะต้มได้หัวพี่ไปเปื่อยใหม่ๆเลย แบ่งสองถุงจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลุก อันนี้น้ำต้มปรุงให้หน่อยจ้าน้ำต้มเอาแบบไหนดีจ้า สองถุงนี้น้ำต้มเอาแบบไหนจ้า อันนี้เอาเก้าสิบร้อยเก้าสิบบวกเก้าสิบจ้ะ ขึ้นช่างหน่อยเลย เนี่ยอย่าบนอย่าบน อันนี้อีกเก้าสิบเสร็จแล้วจ้ะ โอ้ยร่างกายเป็นไรไม่รู้ทำไมเหนื่อยจังเลย ต้มไหมจ้าต้มในวัวพี่ไปเปื่อยเลย ชุดนี้เอาน้ำต้มอะไรครับทั้งหมดแยกสามเซตจ้ะ อ่าน้ำต้มแยกยังไงสองชุดนี้ เปรี้ยวขม แมนนะครับ แมนครับน้ำจิ้มไปอีกสองครับ เป็นทั้งหมดหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกเก้าสิบ เป็นเท่าไหร่เอ่ย คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ พร้อมจ้าจ้ะขอบคุณมากนะจ๊ะ